มี มีกำลังก่อสร้างด้วยจ้ะ ไม่เป็นไร ฉันภูมิใจมาก อยู่ติดมหาวิหารแห่งโคโลน จากอิตาลีประมาณชั่วโมงห้านาที ตอนนี้ก็ขอ อายจัดกระเป๋าก่อน เดี๋ยวค่อยออกไปสำรวจกัน
ใหญ่ Laddawanpatour
ได้ละซื้อตั๋ว ห้า ยูโรเพื่อขึ้นไปบน viewpoint เดี๋ยวเราไปเจอกันบนนั้นเนาะ ถึงแล้ว ฉันมาถึงแล้ว ว้าว เดี๋ยวไปสำรวจตรงนู้นกัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงลูก้า What time is it?
Sei.
หกโมงเย็น คนกินข้าวกันแล้วจ้า กินข้าวเร็วมาก เนี่ย อุ้ยหนาว หนาวสุดๆ สอง สององศาแม่เจ้า ตายตายตาย มันเจียหมอแดโซ
Eh, eh, sì, ciao. Eh,
มีคนหิวแล้วหนึ่ง
andare a vedere di là.
ไปไป
Servus.
ไปดูตรงนั้นสิ
Colonia.
ได้เวลากลับอิตาลีแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไฟ ไปสนามบินกัน
กินอิ่ม นอนหลับ เที่ยวสนุก เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย